ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายขวัญแก้ววัชโรทัย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายขวัญแก้ววัชโรทัยปฏิบัติหน้าที่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะเส้นเลือดตีบตันในสมองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุ แปดสิบแปด ปีในการนี้ทรงวางพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า และพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าโกศศพ นายขวัญแก้ววัชโรทัยเกิดวันที่ สาม กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บิดาและมารดาชื่อพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนหรือการ์ดวัชโรทัย และท่านผู้หญิงอนุรักษ์ราชมนเทียนหรือพัววัชโรทัยด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบียนกรุงเทพมหานครสำเร็จวิชาการบริหารโรงแรมจากโรงเรียนสอนวิชาการโรงแรมโลซานโดยเป็นนักเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ตามเสด็จพระพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ด้านการงานเริ่มรับราชการที่สำนักพระราชวังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิรองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายกิจกรรมพิเศษนอกจากนี้ได้ดำรงตำแหน่งอื่นๆเช่นนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกรรมการบริหารและผู้จัดการโรงเรียนวังไกลกังวลด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลตรีหญิงแพทย์หญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรทัยมีลูกด้วยกันสองคน